วันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก 26 พฤษภาคม 2564 ลดละเลิกอบายมุขทั้งปวง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา วันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวันของประชาชนชาวไทยและทั่วโลก เพราะวันวิสาขบูชานั้นถือเป็นวันที่ระลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และด้วยสถานการณ์โควิด -19 แต่สามารถสร้างบุญอยู่บ้านไม่ต้องรอไปทำที่วัดเพียงอย่างเดียว ดูแลพ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่อยู่ในบ้านให้ท่านมีความสุข พ่อแม่คือพระประจำบ้าน อย่าทำให้ท่านเดือดร้อนใจหรือเป็นทุกข์ใจ สวดมนต์วันละหนึ่งบท สร้างสมาธิด้วยการสวดมนต์ ให้พระธรรมช่วยขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น ถือศีลห้า ตั้งใจงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ตั้งใจงดเว้นจากการลักขโมย ตั้งใจงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ตั้งใจงดเว้นจากการพูดเท็จ พูดคำหยาบ คำส่อเสียด เพ้อเจ้อ ตั้งใจงดเว้นจากดื่มสุรา วันวิสาขบูชา ตั้งจิตอธิษฐานให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตสถานการณ์โควิด -19 ไปด้วยกัน
วิสาขบูชา วันสำคัญสากลโลก การอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ เปรียบเสมือนดวงสุริยา ที่ทอแสงให้ความสว่างในชีวิต แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง พระพุทธองค์เสด็จมา เพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เนื่องในวันวิสาขบูชา เป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในฐานะชาวพุทธ ก็ต้องมาระลึกนึกถึงพุทธคุณอันไม่มีประมาณ ที่พระองค์ทรงเป็นต้นบุญต้นแบบ ในการสร้างบารมีให้กับพวกเรา เพราะว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระคุณอันยิ่งใหญ่ต่อสัตว์โลก ในวันประสูติ ย้อนไปก่อนพุทธศักราช 80 ปี ณ สวนลุมพินี ระหว่างกรุงกบิลพัส และกรุงเทวทหะ ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 วันนี้ นับเป็นวันที่รูปกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อุบัติขึ้นบนผืนโลก ครั้นถึงคราวพระโพธิสัตว์จะประสูติ ปรากฏว่า พระพุทธมารดาทรงประทับยืน แล้วพระโพธิสัตว์ ประสูติโดยเอาพระบาทออกมาก่อน ทันทีที่พระบาทเหยียบถึงพื้น ก็สามารถยืนและเดินได้เลยทันที นับเป็นอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นได้ยาก เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติ และยืนได้ถนัดแล้ว ทรงเปล่งอาสภิวาจา ที่ทรงยืนยันถึงวัตถุประสงค์ในการเกิดอย่างชัดเจนว่า เราเป็นผู้เลิศ ผู้เจริญ ผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีแก่เราอีกแล้ว ครั้นพระองค์ทรงเจริญวัยขึ้น ได้ทอดพระเนตรเทวทูตทั้งสี่ คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ ก็คิดได้ว่า ต้องเลือกชีวิตสมณะ เพราะเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุด ที่จะมุ่งไปสู่หนทางพ้นทุกข์ ท่านจึงเสด็จออกผนวด เมื่อ 29 พรรษา และได้ทรงม้ากันทกะ ออกผนวดที่ริมฝั่งแม่น้ำ ในวันตรัสรู้ ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 หลังจากได้บำเพ็ญเพียรมายาวนานถึง6 ปี ภายใต้ต้นอสัตถพฤกษ์ ในวันนั้น โดยทรงตั้งสัตยาธิฐานว่า แม้เลือดและเนื้อในกาย จักแห้งเหือดเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตาม ตราบใดที่เรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ได้รู้ได้เห็นธรรมอันยิ่งแล้วจะไม่ยอมลุกจากบัลลังก์นี้เป็นอันขาด จะนั่งอบรมกายวาจาใจ ให้ละเอียดถึงที่สุดให้ได้ พระมหาบุรุษ ทรงพิจารณาปัจจยาการ อันประกอบด้วยองค์12โดยอนุโลมและปฏิโลม หมื่นโลกธาตุหวั่นไหว12 ครั้ง จนจรดน้ำรองแผ่นดินเป็นที่สุด พระมหาบุรุษ ได้ทรงบรรลุสัพพัญญุตญาณ ในเวลาอรุณขึ้น เมื่อตรัสรู้แล้ว ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเปี่ยมล้น อบรมพร่ำสอนชาวโลก ให้ได้รู้และเห็นธรรมตามไปด้วย ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน 45 พรรษา พระพุทธองค์ ต้องทรงดำเนินด้วยพระบาทเปล่า เสด็จจาริกไปเผยแผ่พระศาสนา ตามดินแดนต่างๆ อย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ทำให้มีสรรพสัตว์ได้บรรลุธรรมาภิสมัย เป็นอริยบุคคล มากมายนับไม่ถ้วน จากนั้น จึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อทรงมีพระชนมายุได้ 80 พรรษา ในวันปรินิพพาน ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช1 ปี ณ ป่าสาลวัน เมืองกุสินารา วันนี้ เป็นวันที่พระพุทธองค์ เสด็จดับขันธปรินิพพาน รูปกายที่ประกอบด้วยเลือดเนื้อ แตกดับลง คงเหลือแต่พระธรรมขันธ์ คือกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเสด็จเข้าสู่พระนิพพาน ก่อนจะเสด็จดับขันธ์นั้น ยังทรงมีมหากรุณา ประทานปัจฉิมโอวาทแก่พุทธบริษัทว่า สังขารร่างกายของเรา ไม่เที่ยง มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอ จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด